กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน พบกันเช่นเคยกับบ่าวยูทูปเบอร์ไทยลาว วันนี้จะพาทุกคนมาดูเจดีย์ที่นครปฐมนะครับ นี่คือทางเดินไปดูเจดีย์นครปฐมนะครับ คือสวยงามมากเลยครับทุกคน กว่าจะเดินมาถึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นถนนเจดีย์ที่นครปฐมนะครับทุกคน คือใหญ่มากเลย คือใหญ่มากเลยนะครับ สวยงามจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะครับ เพื่อจะดูความสวยงามของเจดีย์ที่นครปฐมนะครับทุกคน คือสวยงามมากเลย ใหญ่จริงๆนะครับ คือแบบใหญ่มากเลยนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นทางเข้าเจดีย์นะครับ สวยงามจริงๆครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้นะครับทุกคน คือเจดีย์ที่ใหญ่มากเลยนะครับ ที่นครปฐม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศตอนประมาณ 6 โมงนะครับ คือเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยนะครับ ที่เมืองไทย โอ้โห คือแบบใหญ่ที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นพระนะครับทุกคนที่เขาไหว้กันนะครับ กราบไหว้กันเป็นประจำนะครับ นี่จะเป็นถ้ำนะครับ คือแบบสวยงามมากเลย นี่มาดูความสวยงามที่นครปฐมกันนะครับ ความสวยงามที่ไม่มีแล้วนะครับ ที่นี่คือประเทศไทยที่สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศข้างหน้ากันนะครับ จะมีคนไทยคนลาวกันนะครับ มาเดินดูชมดูบรรยากาศที่นครปฐมนะครับทุกคน ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมากเลยครับ ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ อันนี้จะเป็นคนไทยนะครับ มาถ่ายรูป มาไหว้พระ มาทำบุญกันนะครับทุกคน เมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามมากจริงๆครับทุกคน ไม่มีที่ไหนสวยงามกว่าเมืองไทยแล้วนะครับ บรรยากาศประมาณ 6 โมงนะครับ เขาจะมาไหว้จะมาทำบุญกันที่วัดนะครับทุกคน อย่าลืมทุกคนฝากติดตามยูทูบเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ จะเป็นถนนคนเดินตอนกลางคืนนะครับทุกคน เพราะว่าเขาเปิดเฉพาะกลางคืนนะครับ ที่นครปฐม ถนนคนเดิน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมกันเลยนะครับ เมืองไทยเป็นเมืองที่สวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูถนนคนเดินกันเลยนะครับ นี่จะเป็นถนนคนเดินนะครับ ใกล้ๆกับวัดนะครับทุกคน เพราะว่าวันที่ 26 จะเป็นงานวัดที่เจดีย์นะครับ ที่ถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้จะเป็นถนนคนเดินที่นครปฐม คือแบบว่าเยอะมากเลยนะครับทุกคน โอ้โห ต่างจังหวัดก็สวยงามเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่แต่กรุงเทพที่สวยงาม ต่างจังหวัดก็สวยงามเหมือนกันนะครับ เมืองไทยเป็นเมืองที่สุดยอดเลยนะครับทุกคน ไม่มีที่ไหนเท่ากับเมืองไทยแล้ว ใครดูคลิปนี้ อย่าลืมเม้นบอกมาด้วยนะครับทุกคน
เชื่อว่ากินกี่การเมื่อการเมื่อกันล่างหัว
นี่จะเป็นถนนคนเดินตอนกลางคืนนะครับ คือแบบสวยงามมากเลย โอ้ บ่าวลาวอุ้มทันทีนะครับ เพิ่งเคยเจอกัน เพราะว่า อยู่ในกรุงเทพ มันจะ ไม่เหมือนที่นครปฐมนะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นที่นครปฐมนะครับ ถนนคนเดิน คือเยอะมากเลยครับ ข้างๆวัดนะครับทุกคน สวยงามจริงๆนะครับ นานๆทีจะได้มาถ่ายคลิปนะครับทุกคน อย่าลืมฝากติดตาม ยูทูปเบอร์ไทยลาวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้โห อันนี้จะเป็นต่างจังหวัดนะครับ นครปฐม ใครดูจบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคน สุดยอดจริงๆเลยครับ เมืองไทยนะครับ ที่ เขาว่าเมืองไทยสวย มากเลยนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับ โอ้โห คนขายของคือแบบว่าเยอะมากเลยนะครับ อันนี้จะเป็นถนนคนเดินที่นครปฐมนะครับ ใครมา จะรู้กันนะครับ ว่า นี่คือนครปฐมถนนคนเดินนะครับ สุดยอดมากเลยครับ เมืองไทย สวยงามจริงๆครับ ใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
แต่เขียนชื่อให้ชัดเจนแล้วก็นามสกุล ชื่อนามสกุลพ่อพี่น้อง
ไม่มีที่ไหนเท่ากับเมืองไทยแล้ว ความสวยงาม สุดยอดจริงๆครับทุกคน เป็นบรรยากาศตอนค่ำนะครับ สุดยอดมากครับ เมืองไทยสวยงามจริงๆ